ก็ปิดด้วยการจัด
จัดกระดูก
ให้ไม่ให้นิ่มก่อน
อ่า นวดให้นิ่มก่อนไอ้จัดกระดูกเนี่ยเอาไว้ทำสุดท้ายเลย เหมือนกับว่าปลดล็อกช่วงสุดท้ายเท่านั้นเอง แต่ว่าถามผมอะในการรักษานะ <coughs> ในการรักษาของผมนะ ผมก็แก้กดตามจุด จุดที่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 จุดจากเก้าแก้ตามจุดตามมัดกล้ามเนื้อ แก้เสร็จแล้วผมก็จัดกระดูกแล้วก็จบ เพราะเดี๋ยวมันก็จะโฟล์ของมันเองไม่ต้องมานั่งนวดทั้งตัว อันนี้คือคือหลักเลยแล้วไม่ไม่เหนื่อยหนึ่งไม่เหนื่อยสองใช้เวลาน้อย นอกจากมีหลายอาการโรคชาครึ่งซี่อย่างเงี้ยแม่งต้องมีครึ่งชั่วโมงแน่ มันต้องกดตั้งแต่ท้องไล่ขาไล่หัวไล่แขน พวกชาครึ่งซี่จะเสียเวลาอะไรเงี้ย แต่ถ้าอย่างอื่นนะ ไม่เสียเวลามาก ฟินใช่ไหมฟินไหมเนี่ย
หลับแล้ว
ฮะ
หลับแล้ว ไม่หลับดูอาการว่า
ไม่ เนี่ยมันฟินเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย scalene เนี่ยกล้ามเนื้อ scalene จำได้ใช่ไหมเนี่ยกล้ามเนื้อ scalene เนี่ยเห็นไหม
ของของความเสีย
อ่าแล้วแล้วเข้าใจใช่ไหมว่า scalene ทำไมถึงกดได้นี่ไง มีข้อแม้ใช่ไหมเขาไม่ให้กดแล้วลงแขนใช่ไหมเนี่ยผมกดให้ลงแขนเลยเนี่ยเพราะผมต้องการ reset เข้าไปลงแขนไหมลงแขนไหมเนี่ยลงนิดๆใช่ไหม
อันนี้
อ่าเห็นไหมเราต้องการ reset เขาเนี่ยเนี่ยหนวกเข้าไปเนี่ยโยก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 คอเขาก็จะนุ่มลง ถ้าคนทำไม่เป็นกดปุ๊บถ้าชาก็คือจะชายาวเลย
ส่วนเส้นประสาท
ผมกดเส้นประสาทเลยเนี่ย นี่นี่นะ anterior scalene อยู่ด้านหน้าเนี่ยเส้นประสาทที่ลงลง brachial plexus ตัวหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวหน้าเนี่ยเส้นประสาทเห็นไหมวิ่งลงแขนเลยนะเราก็ต้องคลายให้เขาก่อนนะครับ
เคยถูกดึงแขนแบบเขาเรียกว่าสะบัดแร่ใช่ไหม
อ่าสะบัด
พอสะบัดแล้วมันชาไปทั้งทั้งแขนดึงเนี่ย
แป๊บชาแล้วเนี่ย อืมเขาคิดว่าไม่เป็นไรเป็นการ reset โอ้โหมันไม่ต้อง reset แรงขนาดนั้นจะ reset นะ reset แบบผมเนี่ยนุ่มนวลสุดแล้ว
สองครั้งโดนสองครั้ง
ผมเคยโดน
ยังไม่เข็ดอีกเหรอผมโดนครั้งเดียวผมก็เข็ดแล้วนะ มีครั้งสองอีกเหรอ
ไม่ไม่
ผมเคยโดน
ครั้ง
โดนกระตุกอยู่เส้นเนี้ย
คือโดนคนละหมอไงหมอครั้งแรกเราก็ว่าเออเขาบอกว่าเขาเซตให้อันเนี้ยมันก็จะ
หมอ
reset เหมือนผมบอก
เป็น
reset ใหม่
ผมเคยโดนที่ทำอย่างเงี้ย กดแล้วดึงขึ้นน่ะเหมือนเหมือนเหมือนโดนเข็มแทงยาวไปถึงแขน
เออ นั่นแหละคือคือกระแสประสาทบาดเจ็บนะครับเขาเรียกกระแสประสาทบาดเจ็บ
ของพี่โดนอย่างนี้
ปัก
ปั๊บ
ครับ
ไปทั้งแขนถึงคอเลย
เดี๋ยวผมสอนดึงให้แต่ว่ามันไม่ได้ได้ขนาดนั้น
คนดึงผมมีแพทย์แผนไทยด้วยนะผมแบบ
อ๋อแพทย์แผนไทยทั้งนั้นเนี่ย
ต้องทำ ต้องทำขนาดต้องทำขนาดนี้เลยเหรอผมรู้สึก
อืม
เจ็บไหมฮะโอเคไหม
โอเค
เออ ผมบอกแล้ว
ยกเลย
คอแข็งกว่าพี่นะ แต่ว่าเขาไปได้
ไม่แข็ง
อืม
ทั้งชีวิตก็ไม่เคย
อืม
อืมนี่ครั้งครั้งแรกในชีวิตที่เพราะว่าเขาไม่มีใครมานวด
เห็นไหม
scalene ตรงนี้ในชีวิตแล้วก็เพราะว่ามันเส้นข้างในมัน
อืม ผมบอกเลยนะ
ตึง
ถ้าพี่เจอผมคนแรกอ่ะพี่จะไม่กลัวจากกระดูกแล้ว
มันนวดได้ มันนวดได้ เพราะว่า
ถ้าพี่เจอคนอื่นนอกจากผมนะ
ใช่
พี่จะ no
หมอนวดเลยนะเขาไม่นวดไอ้นี่ใช่ไหมที่จริงมันนวดได้ทีนี้เขาไม่นวดก็ไม่มีใครนวดบ้านเรายังไม่มีใคร
มัน มันมันอยู่ในข้อ
มันมีข้อห้าม
นวดเลย
ข้อห้ามข้อควรระวังในใน
นวด
ในโรงเรียน
ไม่ใช่
อยู่เลย
เขาจะสอนกันนะครับ
พี่ต้องเข้าใจว่าถ้าร้อยห้าสิบอ่ะมันจะมีข้อห้ามข้อควรระวังในนี้สามเจ็ดสองก็มีข้อควรระวัง แต่ถ้าเป็น
ใช่ใช่ร้อยห้าสิบ
ถ้า อ่า มันจะมีข้อควรระวังแต่ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยปุ๊บมันจะมีสัญญาณสี่ไง
ก็ไม่อืม
สัญญาณสี่ปุ๊บมันต้องกดแล้วไงทิ่มเข้าไปที่คอสัญญาณสี่อ่ะหนึ่งสัญญาณสามอ่ะสองสามสี่ใช่ไหมไล่คอลงมาเลย scalene ทั้งนั้นเลยนะสองสามสี่สัญญาณหัวไหล่อ่ะใช่ไหมก็แพทย์แพทย์แผนไทยจะได้เรียนมากขึ้นแต่ก็ได้แค่นั้น ก็ยังควบคุมน้ำหนักทิศทางไม่ได้เนาะอ่ะต่อไปลองดูอก
ร้อยห้าสิบมันห้ามกดบิดกระชาก
ใช่ครับ กดอย่างเดียว กดกดหน่วงนิ่งๆอย่างเดียวไม่ต้องกลัวครับ
อืม อืม
เป็นไง แน่นไหม
มองหน้ามองหน้ากระจก
เตรียมเก้าดูนะเตรียมเก้าพี่มาดูขา ดูตัวไม่ได้รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย เตรียมเก้าเห็นไหมผมยืนขาแล้วนี่ขาหลัก ผมหน่วงแรงเข้าไปปุ๊บเก้านะครับเก้า
อืม
เก้าหน่วงแรง เจ็บไหม
อืม
ดีใช่ไหม มันจะบรุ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 เลย มันจะต่างกับที่กด ถ้าพี่เจออย่างนี้แล้วพี่จะขยาด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขยะอันขยะไม่เอา
นี่แบบนี้
อืมอืม
แน่นไหม
เนี่ยเนี่ย
มันจะแน่นและอึดอัด แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ พี่จะขยาด
อืม
ไม่เอา.